สวัสดีครับเพื่อนๆชาว MarkThawin ซินโดรมในช่วงของมาร์คมาโชว์วันนี้มาร์คก็เรื่องอะไรจะตกเทรนด์นะครับมาร์คก็เลยจะเอาสเก็ตบอร์ดมาโชว์แต่สเก็ตบอร์ดอันนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามีแค่สองอันในประเทศไทยนะคะของ Fendi นะทำไมถึงต้องสะสมทั้งๆที่ไม่ได้เล่นอันนี้มาร์คก็เปิดดูก่อนนะ เขียนเด่นก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ต้านทานกระแสไว้ไม่อยู่ในเรื่องของใครก็ต้องหัดเล่นสเก็ตบอร์ดแต่เล่นสเก็ตบอร์ดอย่างธรรมดา MarkThawin จะเล่นทำไมล่ะถูกไหมคะ
Wow.
ก็อันนี้จะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูว่ามันเป็นของแบรนด์ Fendi นะครับสเก็ตบอร์ดจะเล่นให้ฟินก็ต้องเป็นของซูเปอร์แบรนด์เนาะซึ่งเดี๋ยวนี้มีหลายแบรนด์ด้วยกันที่ทำนะครับอย่างเช่น Louisvuitton แล้วก็มาร์คก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยแล้วถ้ามาแล้วนะจะมาเปิดให้ดูคือพวกรายละเอียดของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสเก็ตบอร์ดทั่วไปธรรมดานะครับแต่ของพวกนี้มันเป็นพวก rareitem อย่างหนึ่งนะเพราะว่าสำหรับแบรนด์ high-end ที่เขาทำเสื้อผ้าอยู่แล้วการยอมรับของเขามีสูงอยู่แล้วถูกไหมครับพอเขาออกอะไรมาแปลกๆเนี่ยอย่างเช่นหูฟังเอ่ยสเก็ตบอร์ดหรือ surfboard หรือแม้กระทั่งไม้ปิงปองหรือลูกบาสเนี่ยควรจะเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งที่เป็น rareitem มากๆสำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่เขาชื่นชอบแล้วก็สิ่งที่สำคัญแบรนด์พวกนี้นะครับเขาไม่ได้ออกบ่อยๆเพราะฉะนั้นความ rare ของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวทำไมมักถึงต้องจับจองเป็นเจ้าของเพราะตัวมักเองเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ของ Fendi แล้วมันมาแค่สองอันน่ะจะไม่เอาเลยเหรอครับอย่างน้อยนะถึงเราเล่นไม่เป็นนะแต่เราก็เอามาประดับบ้านหรือเอามาลงเป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักได้รู้ไหมว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยหลักไม่กี่หมื่นบาทนะครับแต่ตอนนี้ในท้องตลาดที่ขายแบบ reseller เหยียบแสนแล้วแล้วก็หายากด้วย
Oh god.
คือมักอยากให้เพื่อนๆเห็นว่าการลงทุนอะไรเนี่ยบางครั้งเราต้องมองภาพใหญ่ๆ บางครั้งสิ่งที่ตลาดต้องการแล้วมันมีของน้อยเหลือเกินเนี่ยถ้ามาโพสต์ลงมีหลายคนต้อง inbox มาแน่เลยว่าเขาอยากครอบครอง เอาตรงๆนะ มันไม่ใช่ได้มาง่ายๆ ไม่ใช่ว่าแบรนด์ทำออกมาแล้วจะเสนอทุกคนนะ อันนี้นะครับขนาดเป็น วี วี ไอ พี ยังต้องมาวัดกันเลยว่าเป็น วี ไอ พี เบอร์ไหน วี ไอ พี วี ไอ พี มาก วี ไอ พี มากกว่าเขาจะเสนอลูกค้ากลุ่มนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมาเล่ารายละเอียดแล้วกันว่าจะทำยังไงให้เป็น วี วี ไอ พี เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวในช่วงของมาร์คมาแชร์นะครับ แต่อันนี้บอกเลยว่าแค่จับถ่ายรูปก็ฟินแล้ว ถึงมักจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แต่มักมองเรื่องถึงการลงทุน แล้วก็เราก็อยากแต่งบ้านให้สวย ให้ดูมีกิมมิค ให้ดูมี story เพราะคำว่า Fendi เนี่ยพอเขาไปอยู่ที่ไหนมันก็คือมีมูลค่าถูกไหมครับ มักก็เคยพูดมาแล้วว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นสิ่งสำคัญ และเช่นเดียวกันการสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องสร้าง ถ้าหากว่าจะต้องทำมาค้าขายหรือทำกิจการนะครับ เหมือนตัวมักเองที่ได้สร้างแบรนด์ขึ้นมาของเมซอง MarkThawin เนี่ยวันนี้จริงๆด้วยประสบการณ์ของมาร์คสามสิบ ปีในอาชีพทำผมเนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่ามักมี story มักมีสไตล์แล้วเรื่องอะไรจะไม่สร้าง เห็นไหมล่ะแค่คำว่า Fendi หรือ Louisvuitton มาแปะอยู่เนี่ยมันก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้ว ในขนาดที่เหมือนเหมือนกันอาจจะฟังก์ชันดีกว่าด้วยซ้ำแต่ไม่มีคนต้องการ เดี๋ยวเด้ เนี่ยทุกอย่างทุกรายละเอียดความที่เป็นของ highbrand เนี่ยทุกๆ Material มันฟ้องด้วยคุณภาพของมันนะครับ ถึงเขาจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำสเก็ตบอร์ด เขาก็จะจ้างบริษัทที่ทำสเก็ตบอร์ดที่ดีมากๆ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ดี แค่เอา branding เขามาแปะเนี่ยทำให้เขาสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ โอเค ถ้าหากว่าคลิปหน้าเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอีกมาติดตามดูซิว่ามันจะมาแชร์ หรือจะมาโชว์ หรือจะมาชิม หรือจะมาชิล แต่ช่วงนี้ชิลไม่ได้เนาะเพราะว่าโควิดกำลังระบาดอยู่ มันก็ขอภาวนาให้มันหายไปไวๆเนาะเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไปด้วยดีขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ยังไงก็ติดตามมักได้ทุกๆวันนะครับ ทุกๆคอนเทนต์เลย ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
In this galaxy.